สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือชมพู่บุตรหรือตลาดน้องแก่อำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ เสาร์วันนี้เป็นเสาร์วันเสาร์ที่สิบแปดเดือนตุลาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ผู้มวลชนที่นำพาพี่น้องมาเบิ่งราคางัวบาทเขามาส้นงัวแล้วครับบาท ช่วงบรรยากาศครับ หมูนี่ขายหมดแล้วครับกล้วย
เอามาก่อนไม่การจะเข้าเด้อเอารถพิกับเพิ่ง กุญแจอยู่ในรถ
ใส่ไงไล่งัว นี่บอลเล่ เอาจักบาท
การจะเข้า
ประมาณสี่พันตัว
หมื่นสี่ แม่แม่สาวบ่ เล่สี่หมื่นสี่ครับ
เอาผู้ใดมีความสามารถเอาออกครับเอา
เล่สูงร้อยสามสิบหกจุด เงาเงา ตัวใดอีกนี่เลยตัวใดอีก เท่าไรแม่นั่น หมื่นหกตัวแม่ได้แม่นบ่ เอา หมื่นเจ็ด สูงร้อยสามสิบบอกหมดครับ ไอ้มักตัวได้เลือกเอาครับ แม่สาวทั้งสามตัว ต่อรองได้
ได้
ฝากเบอร์
ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดหกห้าแปดหนึ่งห้าแปดพอจะไล่จังหาร
เอา ครับ แม่สาว หัวละลดของไผ่นั่น เสียของไผ่แน่ครับนี่
ครับผม
จักโตละ
แม่ลูกครับ
แม่ลูกโอ้แดงจึงขึงลูกผู้หรือลูกแม่
ครับผม ลูกแม่ครับผม
เอาจักบาทหลาน
เปิดไว้สามสิบสองครับ
สามสิบสองแม่ท้องว่าง
แม่ผสมแล้วครับ
จักเดือนแล้ว
สี่เดือนครับผสมช็อกโกแลตไว้
อืม
ลูกสาวช็อกโกแลต
ครับ อืม เท่าไรก็หันสาม
สามสิบสองครับ
สามหมื่นสองโอ้ลูกแดงดีอยู่ดิ สูงร้อยสี่ไปนอนสามที่หาบวกก็ดอก แม่นั่นแม่มาล่ะ
บอบอครับผม
อืมมีแม่ครบเดียวนี่บ่
ครับผมเดียว
ต่อรองได้
ต่อรองได้
มาจากไส
จังหวัดบุรีครับผม
เอาฝากเบอร์
ศูนย์เก้าสี่ เก้าเก้าห้าหกเก้าสี่ศูนย์ครับผม
เอามันมาหล่ะมันมา
ครับผมครับ
แม่ สวัสดีเสีย แม่ลูกวะนี่ ลูกผู้เออ อาหยะเลยลูกวะ สูงร้อยเท่าไรห้าสิบเป็นแม่มัน
ถึงนี่หรอก
เปิดเจ้าบาทละ
แปดหมื่นห้า
แปดหมื่นห้าพันบาท ลูกไผ่เสียนี่
ลูกสามหนึ่ง
ลูก เคเอฟสาม
ลูกสามหนึ่งแม่ซีไว้
อืม แม่ท้องว่างอยู่แม่นบ่
แม่ท้องว่าง
อืม โอ้เงาอาดหลาดเลยครับ พี่น้องเบิ่งลูกลูกมันรอครับ แข้งขาก็ดี ต่อรองได้อีกคือเก่า ฝากเบอร์โทรเสีย
ศูนย์หกห้า แปดเก้าสอง ศูนย์เก้าห้าหก
อ่ามันมาเด้อเสียเด้อ อย่างนี้ของอาบ่งัว ตัวผู้คือตัวเมียหมดนี่
แม่มาครับลูกแม่ครับ
นี่แม่ลูกบ่นี่
ครับผม
เอาเจ้าบาทเสีย
ต้นนี้เปิดไว้สี่หมื่น
สี่หมื่นห้า โอ้
ลูกออกฟอร์ด
ครับงาม สี่หมื่นห้าพันบาท สูงร้อยสี่สิบ แม่นี่เดี๋ยวละ
แม่นี่แม่สาวห้องต้องต้องภาพก่อน
เออ
ต้นไปใส่ผู้เจ้าของคน
โอ้ ได้ไปลูกสาว
สวัสดีค่ะ ยังเลยจ้ะ
เดี๋ยวย่างหาเบิ่งเดี๋ยวก็ได้ดอก ต่อรองได้ ฝากเบอร์โทรได้ล่ะ
ศูนย์เก้าครับ สามสามเจ็ดสามหกเจ็ดศูนย์สองครับ
อ่ามันมาแล้วล่ะเด้อครับผม
อาสามารถครับผมครับขอบคุณครับ
แม่แม่นี่ตัวที่ก็บาทนะ
เอาพ่อกันเล่นเจ้าของไงเหรอหวัดดีครับหวัดดีครับ แม่ทั้งสองตัวบ่
พัดออกแล้ว
ฮะ
พัดออกแล้ว
แยกลูกทั้งสองตัวบ่
ครับผม
แม่นี่เปิดเท่าไหร่นี่
คู่นี่สี่สิบห้า
สี่หมื่นห้า
ครับผม
คู่นี่สี่หมื่นห้าครับ ถึงตัวละสองหมื่นสองพันห้าร้อย
หัวก็เจ้ามา ขายลูกว่าคู่โตเดี๋ยวพ่อเซิงเลยวัน
สาธุ บาทเดียวสี่หมื่นห้า
เอ้ย มันมาได้ดอกปลามุน
เวียดนามบ่มาให้วะแกเสีย
มันให้พันเดียวนึง
โอ้ให้พันเดียวก็ทัดเอาแล้ว
หวังดีมันให้พัน
เอาต่อรองหน่อยน้องแมรี่แล้ว
ครับ
ต่อรองได้
ต่อร่องใดหามต่อร่องอีก
หันห้าแยกได้เอาตัวจักบาท
โอ้ยมันเอาใส่คู่กัน
มันได้ไปคู่คู่กันสี่หมื่นห้า ต่อรองได้เล็กน้อย ฝากเบอร์เมลิ
ศูนย์เก้าสาม
ว่า
สี่สามเก้าศูนย์ห้าสามหก
อ้าวมันหมานนะ
อย่าลีจังหารเด้
ครับ
อน้ำท่วมเขาเราบอกแม่
น้ำท่วมเข้าแล้วบ่
น้ำตีท่วมเขาแล้ว
มันมันล้นหรอบ่
โอ้ยมันก็ล้นฟัง
โอ้
ก็ยังเป็นดึงอ่ะ
มันตื่นผู้สาว เอาเท่าไรอารถดิ
เจ็ดค่ะ
ฮะ หมื่นเจ็ด เพิ่นไปใส่ละเสียเพิ่นน่ะ
พี่แหละครับ
เออคนรูปล้อก็ถ่ายอยู่หันละเรียกงัวจะบาทปั้นนี่ หมื่นเจ็ดเพิ่นว่าเสียว่าดิ ผู้หมื่นเจ็ด อันนี้เอาเท่าไรเธอเลื่อน
ห้าหมื่นเจ็ดครับ
ผสมไปอันเขียวอัด
ห้าเดือนครับ
เออ ใหญ่ๆนั่นนะ สุดยอด สูงร้อยห้าสิบ บวกแล้วดิ ประกันท้อง
ว่าหลายดอก
ประกันท้อง
ครับ
ต่อรองได้
ต่อรองได้
ตัวผู้ก็ต่อรองได้
ครับ
ผู้จูงต่อรองได้บ่
ได้คือกัน
<laughs> เอาฝากเพื่อ
ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์ห้าสามห้าเจ็ดหนึ่งห้าครับ
เอามันหมันครับมันหมัน
ครับผมโอ้ยหน่อยตัวนี้ไหมงาม
อืม ลูกไผ่บุญ วนแม่นี่บ่
ผมเป็นพ่อแมวอยู่ไหนวะ
ไปลูกไปไปหาแมว
แมวมันตัวไหนวะนี่เหลืองบ้าง
เอา
สิบสองขึ้นรถได้ไหม
แม่ลูกว่าหลาน
บ่ครับบ่ครับอันลูกผมผมขายไปแล้วครับ
โอ้ท้องว่าง
มันเขาเสื่องเหล่าเสื่องหลอดผู้เฒ่าเสื่องครับขายไป
จักเดือนแล้ว
ประมาณเสื่องกับพันในเดือนกว่าๆนี่ละ
เปิดจักบาท
ผมเปิดสองหมื่นครับ
สองหมื่นบาท
แม่นครับ
สูงร้อยห้าไปเนี่ยสี่สิบห้าบวก
ผมกับบ่ได้วัด
สี่สิบห้าบวกก็แล้ว
แม่นครับ มันเป็นเลี้ยง
สองหมื่นถ้วน
แม่นครับ
ต่อรองได้ ฝากเบอร์พี่น้อง
ศูนย์เก้าสามสี่หกหนึ่งห้าศูนย์สี่หนึ่งครับ
อ่ามันหมันอ่ามันหมัน เมียลูกบ่ลูกไส้นี่
บ่อนงวดสาวครับ
จักบาท
ว่า หมื่นเก้าพันห้าแล้ววะ
หมื่นเก้าพันห้า
แม่น
บัวสาว
งวดสาวแดง
สีแรง
งวดสามปีนี่ละ
สูงร้อย สี่สิบไปนอน
ถึงครับถึงอยู่ รู้ว่าสี่สิบแน่ยังแน่อยู่ดอก
ต่อรองได้คือเก่า
ต่อรองได้ครับผม
ฝากเบอร์โทรลูกไส้
ศูนย์หกหนึ่งสี่ห้าหกแปดหนึ่งเจ็ดหกครับ
อ่ามันหมันล่ะมันหมัน เอาเอา
ผมว่าผมเคยเข้าสนาม
เออ
แม่ลูก
อืมอืม สวัสดีครับ แม่ลูกที่นี่พ่อลุง
นี่ตัวนี้แม่ลูกนี่นี่ลูกมัน ตัวนี้แม่สาว
เนี่ย
แม่ลูกยังบัก
แม่ลูกสี่เจ็ดครับหัวหน้าเปิดไว้
ลูกไผ่งามไหมดิ
บ่ฮู้ครับอันนี้ ว่าไป
บ่สมแม่ดิแม่มันไงแต่ว่าลูก
เพราะมันลูกมันเอ่อสี่เดือนหาเดือนหนึ่งเนาะ เจ็ดแปด
สี่หมื่นเท่าไหร่ก่อน
ตัวนี้สี่หมื่นเจ็ดครับห้องไว้
ตัวนี้ดิ
ตัวนี้หมื่นหกพันหาครับ
แม่สาวบ่
ครับ
โอ้เธอเลยเลยแม่สูงร้อยห้าสิบบวกคือบ่สูสีหกร้อยหก ลูกลูกงามไหมครับ ลูกกับลูกแม่ต่อรองได้ไผมากแม่สาวไผมากคมเลือกเอา
ครับ
ต่อรองได้ฝากเบอร์ให้พี่น้อง
ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าสองแปดหนึ่งเก้าสามสามครับครับขอบคุณครับ
มันมันพอลุงมันมันครับ เอาช่วงบรรยากาศไปเลยครับของมากลางสนามระบาด แน่นอัด อู้คู่ แดงองตรงเลย เต็มเต็มสี่หมื่น พี่น้องเวียดกำลังต่อ
ปากก็มาลูก ร้อยบาทแล้ว คือที่ไหนไม่เห็นถูกสักที
โทษครับ
สองพันเจ็ดนี่ผมจะซื้อไปเป็นของขวัญวันเกิดหลานน้อย
เสียวเสียวเจ้าบ้านละนี่ โอ้ยโอ้ย สวัสดีครับ
นี่ครับ
ได้ ได้จักโตแล้ว
สองตัว
อืม
นั่นน่ะอยู่เถียงไหนถามแล้ว ไม่ฝากเพื่อนเนี่ยว่ารถเจ้าของไม่ได้เอามา
<laughs>
พ่อร้านจะไปผูกกันนะ ไปไปไป บัตรกาว่าเขาเอิ้นจังเดีย
โอ้พ่อลุงสวัสดีครับ เฮ้อเลยแม่ลูกวะ
แม่ลูกลูกมันขายแล้วเหลือแม่มัน
เอาจังหวัดแม่มันนี่
เก้าแปดห้าร้อย
สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ทองว่างคือผสมหรอพ่อลุง
เดือนพอ
อืม โอ้สูง หาหมองว่างก่อนครับ พ่อลุงสวัสดีครับขายเหมือนเราบ่
ยังหมดครับบ่ได้ขายบ่โตเลย
ฮะ นี่บ่
แม่นครับ
เอาตัวละเจ็ดบาทพ่อลุงนี่
ตัวละหมื่นเก้าพันหนึ่ง
หมื่นเก้าพัน
ยังบ่ได้ขาย
อ่า งูนี่ก็แม่น
แม่น
เท่าไหร่นี่
ตัวนี้ก็หมื่นเก้าพันนี่กันครับ
ตัวพุ่นเด้ เออ สามตัวนี่กับตัวละ เก้าพัน
แปดห้าร้อยบ่มีแปด
พอเราว่าราคาขายแม่อย่าไปว่าราคาห้องกระแทบบ้านเขาก็ว่าราคาห้อง
ให้ขายขายกำนันนครสูขายก็ยังสิขาย
ต่อ
เอออันบ่ขายก็คือบ่ขาย
เออครับ
มันขาดที่สาม
มันขาดทุน <laughs> เอาไปบ่ลูกไป พ่อลุงสวัสดีครับขายเบิดแล้วบ่
บ่บ่
ยังตัวไหน
โอ้ยมุนมุนแต่นอนอยู่ไปนี่ละสีดำสีมุนไปเนี่ย
มุนมุนเนี่ย เอาตัวละเจ็ดบาทมู
นี่สิก็ ตัวแดงนอนก็มีห้องตัวละหาพันตัวแรกเขาก็ให้ดอก
ตัวละห้าพัน
ไว้หลาย
แต่ตัวนี้ก็หมื่นพันหนึ่งทีละ
หมื่นพัน
นี่ ห้าพันสอง
ห้า ห้าพันสอง ตัวดำดิ
ตัวดำก็หมื่นสิบห้าร้อย
ตัวเล่ดิ
อันนี้ก็หมื่นหนึ่ง
อืม
ให้แปดพันตัวตัวนี้
เออ
ให้ดีหรอก
แม่ลูกแม่นบ่
นี่โม่ตัวนี้แดง แม่ลูกกันนอนอยู่แม่นี่แม่
อืม
แดงน้อย
ต่อรองไหนทุกตัวเราะพ่อลุงเนาะ
ก็ได้คือตัวละ
ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องเนี่ย
ศูนย์แปดสี่ เก้าห้าหกเก้าหนึ่งเก้าเก้า
ครับมันมันครับ ไปลูกไปให้พ่อไปนะ บ้านสมหวังชาแนล รูปหล่อนำ <laughs>
มือนี้มาสดใส
โอ้ย เอาที่สบายใจ
มือหนึ่ง ว่า เพื่อนซื้อ ซื้อน้ำเหลือตัวหนึ่ง ว่าซื้อเอาเล่าก็ดีว่ามีรถแกงว่ามาก็ต้องให้เราซื้อให้เล่าให้เราแกงว่ามาให้
มีหยังคือนอนเศร้ามีแห้งทีละเอ้ย พอลูกแม่ลูกคือเดียวเด้อนี่ เนี่ย ลูกแดงจะครึ่งเนี่ย เอาจากบาทละนี่
สามหมื่น
สามหมื่นเนี่ย ลูกภูครับ อืมลูกแดงแม่ขาว โบดพร้อมด้วยเลย สามหมื่น ต่อรองได้ ต่อรองได้อีก
ได้หลายสัก
<laughs> เอาพอต่อรองของลุงเดินต่อได้หลายพร้อมฝากเบอร์พอลุง
เบอร์ ศูนย์เก้าสาม
ว่า
ห้าสามห้า ศูนย์สามสามสี่
อ่ามันมันครับมันมันครับ เนี่ยสาวบาเสีย
แม่สาวครับ
เอาตัวละจักบาท
วางไว้ตัวละสิบหกพัน
ตัวละสิบหกพัน
แม่นครับ
เอา เนี่ยสาวครับตัวละหมื่นหก
เอาว่างามฟ้าแฝด
สูงร้อยสามสิบบวก แข้งขาดีอยู่ติดโบด
ครับติดบดติดขอบเบิด
คันคันซื้อเป็นครูขายจักบาท
คือเป็นคู่กับห้องสามสองครับ
สามสอง
แม่นครับ
ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้ครับ
ฝากเบอร์โทรอ่ะ
เบอร์โทรเบอร์เบอร์ได้เดี๋ยวนี้
ศูนย์แปดศูนย์เก้าจ้ะ
ว่าละ
สามห้าศูนย์หนึ่งเจ็ดสามจ้ะ
อ้าวมันหมานเด้อเด้อมันหมานครับมันหมานมาจากไส
มาจากอันจตุจ้ะ
โอ้
ของนั้น สูงใหญ่แล้วนะ
วัวมาจากพะเยา สุดยอดเลย พอลุงเอาตัวละเจ้าบาทพอลุงนี่ คือพอลุง มูเนี่ย
ตัวละสิบห้าครับ
อืมตัวละสิบห้า ถูกครับมีแต่ตัวอ้วนๆ
ของเจ้าอยู่ในคอกมัน
พ่อพันธุ์ใหญ่ๆ พอลุงเอาจะบาททึกอ่ะ
โอ้ยดีตัว
เปิดจะบาทพอลุง
เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำ
สองหมื่นสอง สองหมื่นสองครับ
กลับไปนี่ไปใช้ต่อบอก ว่ามันเคยมีเบอร์อยู่ได้เนาะ เดี๋ยวจะโทรหาไปทางไหนของบ้าน บ้านคนที่อยู่แถวหัวตะพ้องไงเนาะ
สวัสดีครับพ่อลุงยังแจ็คโต แม่แยกลูกวะนี่ แม่
แม่เดียว
จักบาทครับ
สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้าพัน แม่เดียวสามหมื่นห้าพัน สูงร้อยที่ดูหาบวก สามหมื่นห้าตัวไหนอีกพ่อลุง ตัวแม่ลูกวะนี่คือเดียว จักบาทนี่
หมื่นหกพันห้า
อ๋อ
แม่นั่นสองหมื่นเอ็ดหัวหล่นหน่อย
เนี่ย เบิดไป แม่น้อยเท่าไหร่
แม่น้อยหมื่นสองพัน
หมื่นสองพันสวัสดีครับขายเมื่อไหร่จ้า
บ่ครับขายตัวเดียว
หมื่นสองพันครับ ต่อรองได้ทุกตัวเนาะพ่อลุงเนาะ
ครับผม
มาจากไสครับ
เกษตรวิสัยครับ
เอาฝากเบอร์โทรให้พี่น้องได้พ่อลุง
ศูนย์แปดห้า หกห้าเก้าหนึ่งเจ็ดห้าสี่
อ่ะมันมันครับ สบายดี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  อันนี้เป็นไผคือคุณคุณนะ
ตามมาพอดี
คุณขายไปแล้วบอกคุณ
ขายสองตัวย่างแม่ลูกนะ
เออ
มันจะบาทอีนวลจะบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แล้ว
ให้ยักบาทได้ครับหนึ่งให้นี่นี่แม่ลูกแม่ลูกนี่
เฮ้ย
นี่ แม่ลูกลูกแรกนี่ครับลูกแม่นี่ลูกแม่เรา
นี่บ่
แม่ครับ
เปิดจักบาทอ่ะ
ห้องสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าลูกแม่
ครับลูกแรก
เออสูงร้อยสี่สิบห้าบวก
ครับซื้อหาอยู่หรอก
ลูกแม่ สาวห้าว่ายมันยังไม่กันได้อีก ไปลูกไป ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้
ต่อได้หน่อยให้ได้หลาย
ได้นิดน้อยครับ
เอาฝากเบอร์ให้พี่น้องไว้
ศูนย์แปดแปด ศูนย์หกหกแปดเก้าศูนย์เจ็ด
เอามันหวานเสียมันนะ
ครับผมมาครับ
<laughs>
บีบีบีวู
ฮะ สามพัน หาพันบ่ทันได้ เอา หาพันหาบ่ได้ เอาหาพัน เท่าไหร่
โอ้ยนะ
เนี่ยลูกแม่นว่าเอาตัน
บ่ครับก่อนเขาเพิ่นพูดพูดของ
ใช้ยังจักตัวเดี๋ยวนี้
เหลือหาครับ
ตัวนี้เอาเท่าไหร่
ตัวนี้ว่าหมื่นหกพัน
หมื่นหกพันแม่นี่เด้
ตัวนี้หมื่นสองพันหา
อันนี้เด้
พ่อแม่แล้วผมพูด
สองตัวมันเอา
สามตัว
เอาตัวละจักบาทมื้อนั้น
โอ้แม่ แม่ขาวหมื่นสองแม่แดงเหลืองนั่นหมื่นสิบห้าร้อย
อืม
แม่หุ่นเศร้าสองแม่หุ่นสุด
ยืนเธอเร็วพุ่นน่ะ
เออ
แปดพันไป ๆโอ้แปดพันบ่ได้ครับ
เอาเดี๋ยวที่ไปไทยเบิ่งก่อน
ยังนะสีแดงๆ
อืม ต่อรองได้ทุกตัว
ครับผม
ฝากเบอร์
ศูนย์แปดสามสามสามเจ็ดห้าสี่ศูนย์สามครับ
อ๋อครับมันมันครับมันมันห้อยภูมิ
อยู่ครับ
นี่แหละครับบรรยากาศของตลาดนัด น้องแกเลยเท่า
ซอยบางไม่
หลากหลายครับงัว งัวงามก็มีงัวบกโค้งก็มีมีหลายพี่น้องว่าเลือกเอา คลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องไว้ซ้ำนี่ครับสบายดี